จำได้ไหมบอกถ่ายรูปดูวิญญาณ
ยังไม่มีใครมา อาจารย์ก้อง คุณมีนสวัสดีครับ มีท่านผู้ชมมาอยู่สอง สวัสดีตอนเช้าครับ ครับตอนนี้อยู่ที่ ร้าน Life and Kuisine นะครับวันนี้เรามีนัด ขี่ มา meeting กันตอนเช้า วันนี้ อากาศโอเคนะแต่บางคนวิ่งมาเมื่อกี้เจอฝนเหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ที่วันนี้มาตั้งเสร็จเรียบร้อยกำลังไปเลย แต่ก็มีเพื่อนๆค่อยทยอยมาเรื่อยๆเลย อันนี้เป็น Victory Highball โอเคเดี๋ยว พาไปดูฝั่งตรงข้ามกัน อันนี้ฝั่งตรงข้ามร้านโกปีเอี๊ยะไทยเป็นเพื่อนบ้าน ก็เพื่อนๆบางคนมาก็นั่งฝั่งตรงข้ามนั่งดื่มนั่งทานกัน พามาดูรถกันดีกว่า นี่มาเช้าขับคันนี้มา Indian Chief Vintage คันนี้ปรับแฮนด์ใหม่นะครับเป็นแฮนด์เหมือนปีกนกทรงโบราณ กระเป๋าเบาะก็เป็น เบาะ duo seat เป็นเบาะเดี่ยวเป็นโซโล่อันนี้ก็แต่งมาเหมือนกันครับ กระเป๋าตอนนี้ เหลืออยู่ข้างเดียว <laughs> ที่เหลืออยู่ข้างเดียวเพราะว่าเมื่อกี้ขี่มาแล้วก็มันคงหล่นหายอ่ะเพราะว่าแม่บ้านน่าจะ ล้างแล้วก็ล็อกไม่แน่น ถ้าใครเจอฝากเก็บไว้หน่อยละกัน ใครผ่านของอุดหนุนพอดี แล้วก็มีกลุ่ม Honda โอวิงทั้งสามคัน พากลับไปหน้าร้านดีกว่าครับ เช้านั่งหน้าร้านสบายๆนะเพราะว่า ร้านเราฝั่งตอนเช้านี่แดดไม่ลงด้วย สปอร์ตพันเอส และอินเดียนสเกล สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุยนิดนึง พอดี ผมเคยคุยกับพี่เปิ้ลที่เรื่องงาน
อ๋อครับ
แล้ว ผมอยากให้ ลองดูสถานที่
อ๋อได้ครับได้ครับเลย
ลอง
ให้ผมไลฟ์แป๊บนึง เดี๋ยวไปหาคุยด้วย สวัสดีครับ ขอเชิญนะครับ เป็นรถพี่บอล อันนี้เป็น Heritage เราไม่ใช่ Softshell Deluxe หมูทอดหางปลา ที่รถที่กลิ่น เดี๋ยวพาเข้าไปดูในร้านแล้วกันนะครับมีพี่ๆอยู่
ครับดีครับเจอไหมไม่เจอเลยเหรอ
ครับไลฟ์ ครับพี่เฮ้ยออกไปแป๊บเดียวพี่เลยพี่ไปดีกว่า
เจอไหม ว่ามันจะตกตรงไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
นั่นสิพี่มันก็ไม่รู้จะหายังไง
ไอ้คนเก็บได้
ครับ
ไอ้คนเก็บได้มันก็ยังงงอยู่นะเนี่ยว่าอะไรเนี่ย
มันคืออะไรอยู่มันคือ
คืออะไรอ่ะ
วัตถุอะไร
ถ้าลาวเก็บได้ก็เฮ้ยอะไรวะ
บรรยากาศในร้านพี่บอล
พี่ครับ
เมื่อเช้าขับมาเป็นไงฮะ
เปียกครับพี่ ตรงนี้เละหมดเลย
ตกเท่าไหนนะ
พระรามเก้าครับ
พระรามเก้าออกจากบ้านเลยปะ
ออกมาได้มา5 กิโลเองครับ
อ๋อเละ
เละครับ
ตกถึง
ตกครับตกจริงจังเลยฮะ
แล้วก็ถึงตรงไหน
ถึงพระรามเก้าอ่ะช่วงพระรามเก้า
แล้วก็แถวนั้นใช่ไหมแล้วก็หาย
ใช่
เนี่ย คือครับ
ไลฟ์มาครับ ลาเต้อร่อยมากครับ
พี่ครับเท้าเปียกเหมือนกันเปียกเหมือนกันนะฮะ
ไม่เปียกครับ
ไม่เปียกพี่
เปียกเหงื่อเปียกเหงื่อ
เอาเปียกเหงื่อ อ้าว นั่นน่ะพอดีรับเบอร์
อัปเปอร์มาเยี่ยมครับ
อันนี้เป็นเล่มอะไรอะพี่
นี่เป็นเล่ม6เล่มพิเศษ
เล่มพิเศษ รีวิวคร่าวๆพี่พิเศษยังไงเล่มนี้
พิเศษเพราะมีน้องไมค์อยู่ข้างในนะครับ
พิเศษตรงน้องไม้ตรงนี้ใช่ป่ะ
น้องไมค์รับปริญญาแล้ว
อ้าว
ไ
น้องไม้ที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์เหรอ ไม่ขี่
ม่น่าจะขี่ครับแต่อีกหน่อย
หารับเบอร์
ซ้อนได้ครับ
อยากขี่คนขี่
ไม่กาแฟอร่อยมากครับที่นี่
อ๋อครับพี่
ลาเต้นี่ผม simple simple เลยลาเต้ร้อน อร่อยมาก แล้วก็ครัวซอง
โอ้โห
แนะนำว่าต้องมานะฮะ
ครับจะพี่จะรีวิวหนังสือไหนพี่ว่าฉบับนี้ ยังไงบ้าง
หนังสือเหรอ
อ่าฮะ
หนังสือฉบับนี้เนี่ย เราเรียกว่า Speed Freak นะครับคือพวกที่บ้าความเร็ว
อ่าฮะ
เพราะนั้นในเล่มเนี่ยจะมีเรื่องของ World Superbike ที่แข่งที่บุรีรัมย์อะไรที่อยู่ในบ้านเราMXGP GS Trophy นะการแข่งขันต่างๆแล้วก็วันนั้นกลิ่นอายของมันก็จะมีความเป็นรถแข่งซะเยอะนะฮะอย่างพวก hot bike ก็จะเป็นเนี่ย คาวาตัวแชมป์โลกนะหรือว่าฮายาบุสะ
ครับ ครับ
นะมันก็แต่มันจะเป็นอารมณ์ของความเร็วมันไม่ได้แบบว่าซีเรียสอ่านสนุกสนุกภาพสวยๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ
ก็ยังไง ต้องติดตามเล่มใหม่เพราะว่ารับเบิลนี่ถ่ายรูปเอาแค่ซื้อมาเนี่ยดูภาพก็คุ้มแล้วเป็นว่าใช่ภาพสวยมาก
แล้วครับใช่
เห็นว่าต่างชาติก็สนใจที่สั่งซื้อเราไปแล้วนะ
สนใจอยู่ครับกำลังคุยอยู่
ครับพี่ เยี่ยมเลยครับ อาหารโอเคไหมครับ
อาหารอร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
signature เยี่ยมมากครับ ชื่อร้านครับ เยี่ยมมากครับ
ขอบคุณครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวถ้าเกิดมีใครเข้ามาใหม่เดี๋ยวจะถ่ายมาเพิ่มครับ